ก็เนื่องในโอกาสเทศกาล ประเพณีลอยกระทง ในปีนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทางวัดหนองกระเบียนนะฮะโดยท่าน เจ้าอาวาสวัดหนองกระเบียนนะฮะ ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระเบียน แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองกระเบียน โดยกำนันตำบลหนองกระเบียนนะฮะ ร่วมกันจัดกิจกรรมประเพณีที่ดีงาม คือการสืบสานประเพณีลอยกระทง ขึ้นนะครับ เพื่อสร้างความรักความสามัคคีระหว่างชุมชน และนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมโดยพระคุณเจ้าให้จัดขึ้นก็คือ โครงการรณรงค์ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ โดยมีผู้ที่ได้รับเกียรติบัตร งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ปีนี้นะฮะจำนวนทั้งหมดแปดท่านนะครับ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยนะฮะก็คือทางครอบครัวก็ ถือเป็นการช่วยเหลือครอบครัวเพราะว่าเป็นการลดรายจ่ายภายในครอบครัวและที่สำคัญก็จะทำให้ มีเงินเหลือมากขึ้นนะครับก็ในทั้งสองโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ควรที่จะอนุรักษ์และก็ส่งเสริมสนับสนุนในปีต่อๆไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสสสนะฮะแล้วก็ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะฮะที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆในวันนี้นะฮะ โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ และที่สำคัญ ก็เป็นการ ขอขมาพระแม่คงคา นะตลอดปีที่ผ่านมาที่ได้ อาศัยน้ำในการดื่มกินบริโภค นะครับ